กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขูสุคน ยินดีต้อนรับช่องอาตูน ชาแนล เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้บ่ตูนก็มาที่บ้านน้องบองพี่น้องมาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าน้องเพิ่นว่าน้องเพิ่นอยากกันนะ เอาในกาแฟหรือว่า หรือว่า มากาแฟเอาไปฝากให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ อ่าบ่ตูนก็เลยว่าสิพาน้องเพิ่นไป อ่าไปฝากกาแฟแล้วก็ ที่ว่าจะไปเยี่ยม แล้วก็ถือโอกาสนี้เลยไปเยี่ยมบ่าวอนงพี่น้อง บ่าวอนงเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยโอ้ก็ เสียงแหบๆหอบๆอยู่บ่รู้ว่าทางบ่าวอนงเพิ่นเป็นอิหยังพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปหามื้อนี้ละอ่าหลังจากไปหาบ่าวอนงแล้วก็ บางเทื่อก็สิไปเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไม้ไปซื้อไม้แป้นแป้นตีแบบ อืมโอเคเป็นจังได๋ในการเคลื่อนไหวของพวกเฮาในมื้อนี้ไปไสแน่ก็อย่าลืมติดตามไปเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไปหาน้องบองเลยอยู่พุ่นละกำลังเฮ็ดหยังกับน้องบวน แล้วก็สิถ้าบ่าวนงเพิ่น เพิ่นยัง <coughs> เพิ่นไว้แน่นะ ก็สิให้เพิ่นเบิ่งว่า ให้เพิ่นสมัครเลยซองของบ่าวตูนเนี่ยผ่านแล้วซองบองตูนก็คือสามารถสมัครก็คือสามารถเก็บเหรียญได้ ให้เพิ่นสมัครให้บ่าวตูนสมัครเองบ่เป็น ถ้าให้เบิ่งจาก YouTube ก็ น่าจะได้อยู่แต่ว่าเราบ่กล้าเสี่ยง ย้านมันผิดพลาด ไป ไปหาน้องบอก โอ้สบายดีเด้อป้าโจ้ คุณทำอะไรเจ๊ ที่หา เฮ็ดหยังอยู่
โดยสบายดีเด้อ
เหนื่อยสบายดี
เลือกกาแฟ
เลือกกาแฟว่า
กาแฟน้องน้องหาเหลี่ยมมื้อนั้นนะ
นี่แล้วบ่กาแฟน้องไปเล่มมื้อนั้น
โดย
โอ้มากใหญ่เนาะ เม็ดมันใหญ่เด้เนาะ
ไงกาแฟเวียด
นั่น อืมไป ยังสิเลือกบ่หรือว่า
ไป
หรือว่าสิไปเลย
ไปเลย
ไปเลยเนาะโอเคไป อืมอยู่ไสกาแฟน้องว่าสิไปฝาก
เรือนครัว
หนักบ่
หนัก
หาเบิ่งจับกล่องสิก็ไปเอา
<laughs> บ่หนักดอก
โอ้อยู่ในกระสอบสีขาวนี่บ่
ห้าโล
นี่บ่
โดย
อืมไป
บ่มีเสือกเด้
เออบ่มีก็จะ
มัดก่อน
หืม
มัดก่อน
อือหือหนาวได้ไปน้องเอ้ย ข้อมูลยังเรียบร้อยแล้วบ่ได้แล้วบ่ข้อมูล
ได้แล้ว
อืม เพิ่นอยู่จังหวัดหยังล่ะ
อืม บ่ฮู้
อ้าว บ่มีอ้าวบ่แม่นข้อมูลแล้วกันซั่นคันบ่มีบ่มี คันบ่ฮู้จังหวัดบ่ฮู้เมืองอำเภอ บ้าน เบอร์โทร รหัสไปรษณีย์ โอเคไป
ผู้ บ้านอีหยังนี่
บ่ตูนก็บ่เคยฝากเมื่อไทย บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากแนวใด เดี๋ยวก็สิลอง สิลองไปฝาก
นี่นี่นี่อ่านอ่าน
ผู้รับ อืม โกะเข้า แคนเบิ่นอิหยัง บึงทองล่างอำเภอ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์หนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์เบอร์โทร อืม โอเคคันมีเบอร์โทรแล้วก็โอเคแล้วไป โอเคพี่น้องเดินทางเอา โอเคพี่น้องเดินทางเจอกันอยู่ ห้านหรือว่าอยู่บอนคนส่งหันเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
กันนอก
ลืมลง กันนอกเจ้าเอา นี่ของอ้าย โอเคไปเจอกันอยู่หันเลย
อยู่บ้าน เด็กเข้ม ที่สวย
เอาพี่น้อย ฮอดจน ฮอดบนฝากแล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นรับฝาก ไปไทยหรือบ่ แต่ก็สิลองเข้าไปถามพี่น้องเนาะ อ่าถ้าบอนฝากนี่บ่ได้สิไปบอนฝากใหม่ถ้าบอนฝากใหม่บ่ได้สิไปบอนฝากใหม่อีกมันมีหลายสาขาหลายบริษัทพี่น้องเนาะ มันจะมีฮุงอรุณ อนุสิทธิ์มิไซยูนิเทล อ่าสุดท้ายก็คือ สิไปทางการไปรษณีย์เลยถ้ามันบ่ได้ ไป สบายดีเด้อ
โดย
สบายดี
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 สบายดีอ้าย
<laughs> อ่าสิถามอยู่นี่ฝากเมื่อไทยบ่
บ่ บ่ได้รับฝากเมืองไทย ฝากแต่ไทยมาพี้
ฮะ
ฝากแต่ไทยมา แล้วก็บ่ได้รับฝากไปไทย
บ่ได้รับฝากไปไทยบ่
โดย
แบบว่าฝากแต่นี่ไปชายแดนแต่ชายแดนไปไทยเลยบ่มีบ่
บ่ บ่มี อยู่นี่บ่มี
อ่า
บ่ได้ บ่ได้มีบริการ
หรือหรือว่ามี
บ่ บ่
ตังบ่มีเลย
บ่มี บ่รู้เดะ แถว ส่วนหลายจะอยู่แถวปากเซเอา
อืม
ฝากไปไทย คันว่า อ่า แต่ไทยมาพี้นี่รับอยู่ เขาจะรับ
บ่มีต่อบ่แบบว่าแต่อย่างฝากแต่นี่เมื่อเซแต่เซไปไทย
ตัวนี้บ่แน่ใจนะ เพราะว่าบ่เคยฝากจักเทื่อ
อืม โอเคขอบอกขอบใจ
ได้ ๆ ขอบใจคือกัน
ขอบใจ บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยไปไปหมองใหม่ แม่หนึ่ง มาแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ อนุสิทธิ์คือกัน อนุสิทธิ์คือกันแต่ว่านี่อยากใหญ่กว่าอยู่หั่นแน่ อ่าจะลองไปถามอยู่นี่ก่อนว่า เคยฝากเมื่อไทยบ่เคยฝากแบบเครื่องแบบ แต่นี่เมื่อเซไปแต่เซเมื่อไทยบ่จังซี่นะหรือว่าแต่นี่เมื่อเวียงแต่เวียงไปไทยนะ ไป โอเคให้ พนักงานเพิ่นกำลัง เอาเครื่องให้อยู่ อ่าเดี๋ยวเพิ่นแล้วแล้วเราจะเข้าไปหาพี่น้อง โอ้ย หนาวคือเก่า นุ่งเสื้อนี่แล้วคือว่าอุ่น ไม่เป็นอุ่นหรอกฮอดเลย
สองแสนเก้าสิบสาม ว่า
อ่า อันนี้ประเภทเครื่องแบบนี้เนี่ยเพิ่นยังรับฝากบ้างไหม
เขาสั่งบ่รถ
นี่รถจักรฮะ นี่รถจักรก็ฝากมานำบริษัท นับแต่เครื่องแบบนี้โอ้ช เครื่องที่เพิ่น มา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  สบายดีเด้อ ขอสอบถามนิดนึงนะ
สถานี
แบบ รับฝากเครื่องแต่นี้เมื่อไทยบ่
เมื่อไทยบ่ได้รับนะมีแต่ฝากมา
ได้ มีแต่ฝากมาทานมาพี่
แม่นๆๆ
แบบ บ่ได้รับเลยบ่ละบ่ละว่าบ่บ่บ่เคยฝาก
เอ่อเขายังมีแผนรับอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันเปิด เปิดใช้แต่ว่าฝาก
อื ม
ลาวไปไทย มีแต่ฝากไทยมานี่ได้
มีแต่มีแต่แต่ไทยมานี่เนาะ
แม่น
แต่นี่ไปพุ่นนี่ยังเนาะ
แม่นๆยัง
อ่า แล้วพอมีแนะคำแนะนำบ่ว่า ทางใดเราสามารถฝากได้นะถ้าเราอยากฝาก เบียร์กาแฟ
เกี่ยวกับเพลง
ในกาแฟ หมักขาว
ก็บ่แน่ใจบ่บ่บ่เคยได้ฝากไปหั้นนะมีแต่ได้ฝากมา
อืม
ก็เลยบ่ทันรู้ว่ามีมีช่องทางใดแหน่
ทางไป ทางไปรษณีย์นี่ คิดว่าฝากฝากได้บ่
บ่แน่ใจคือกัน ตัวนี้เราก็บ่รู้คือกัน
อ่าเด้อๆขอบใจหลายๆเด้อเด้อๆขอบใจหลายๆ
อา
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำอ่าเพิ่นยังบ่เคยได้เอ่อเพิ่นยังบ่ทันได้รับฝากเทื่อตั้งแต่นี้เมื่อไทย อ่า เดี๋ยว ลองเบิ่งว่าไปหาบริษัท อ่ารุ่งอรุณก่อน และทางรุ่งอรุณเพิ่นสิว่าจังไดคันบอกก็เกรียงไกร ก็หลายๆเติบอยู่พี่น้องเอ้ยไปยังบ่ทันเบิดเทื่อไป ยูนิเทล สิลองไปถามยูนิเทลมีอยู่บ่
ยัง หานเอาบ่ดู
เอาแม่น
หานเอาบ่
อันนี้ก็ร้านฝากเครื่องคือกัน บริษัทยูนิเทลบริการขนส่ง เดี๋ยวจะลองเข้าไปถามว่า มีหรือบ่ขนาดไป สบายดีเด้ออืมขออนุญาตถามหน่อยนั่นรับฝากเครื่องแต่นี่ไปไทยบ่
อ่าเครื่องใน
โดย
นี่ครับ
ฮะ
ไอ้อ้ายเพิ่นอ้ายได้อยู่ในเพิ่นได้เฮ็ดขนส่ง
อ๋อ
มาฝากนะ
เอ่อคันคันซันเอิ้นลาได้บ่
โดย
สิสิลงนำเพิ่นได้ได้ได้อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยก็รอท่าเบิ่งว่า บริษัทอันนี้รับฝากไปไทยบ่เนาะแต่สำหรับอนุสิทธิ์แม่นยังบ่ทันได้มีเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าตั้งแต่ลาวเมื่อไทยยังบ่ทันได้มีเทื่อแต่ตั้งแต่ไทยมาลาวมีแล้วอนุสิทธิ์งงคือกันตอนไปรับฝากแต่นี่ไปพุ่นบ่มีแต่แต่พุ่นมาพี่มียังยังบ่มีเทื่อ
ไก่ย่างอยู่บ่
โดย
เอาในสองถุงอ่ะ
ไอ้เพิ่นบ่ได้ฝากเพิ่นฝากแต่เครื่องแต่ภายในประเทศ
อ๋อแต่ฝากเครื่องในประเทศเนาะโอเคเข้าใจแล้ว
แม่น
<laughs> ได้ได้โอ้บ่มีพี่น้องเอ้ยอ่าเครื่องมันแต่รับฝากภายในประเทศโอเคไปฮุงอรุณไปเบิ่งอยู่ฮุงอรุณไปโอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้วปะโอเคพี่น้องตอนนี้เรามาที่บริษัทขนส่งฮุงอรุณพี่น้องเอ้ยนี่ขนส่งฮุงอรุณเดี๋ยวสิเข้าไปถามทางพนักงานเพิ่นว่าเพิ่นรับฝากบ่ไปสบายดีเด้อสบายดีเด้อ <laughs> โดยอ่าขออนุญาตถามแน่นรับฝากเครื่องเมื่อไทยบ่
บ่บ่ได้มีแต่ฝากไทยมาลาวได้
บ่มีบ่ บ่ได้ฝากไทยมาลาวโอ้เนาะอนุสิทธิ์ก็บ่มีเนาะ
แม่นอยู่เคียงไกล
โอ้โอเคียงไกลเพิ่นรับฝากบ่
แม่น
โอ้เนาะเคียงไกลโอเคเดี๋ยวขอบใจหลายๆได้เด้อได้ได้ได้ไปพี่น้องไปเคียงไข่เคียงไข่เอาเคียงไก่เคียงไก่ไปถ่าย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 ปาดพี่น้องเอ้ยเต็มอันนี้มันเกินว่าอ่าคนที่ไปรับจ้างพี่น้องเอ้ยรับจ้างเก็บกาแฟรับจ้างเสียหญ้าเต็มอยู่นี่พี่น้องอันนี้น่าจะแม่นเพิ่นมาแวะซื้อกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้โตเบิ่งเห็นเห็นคนมาซื้อข้าวซื้อน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเต็มสาบานอยู่เขตนี้โอเคเดินทางต่อพี่น้องไปไปหาบริษัทเกรียงไกร โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ยสอกจนเมื่อยเกียงไก่อยู่ไสเกียงไก่อยู่ไส เอ่อซึ่งบ่ตูนเองยังบ่เคยใช้บริการเกียงไก่ อืม นี่ที่แท้มันถึกบังซ้ำ นี่ เกียงไก่เห็นบ่ <laughs> เกียงไก่คนส่งแต่บ่ว่าเพิ่นปิดบริการนะบ่จัก อ่าจักอยู่ไสละหานบัดนี้ แม่นร้านขายยานี่บ่น้อไป มามามาลองไปถามเบิ่ง สบายดีเด้อ จักแม่นจักบ่ลองเลยพี่น้องเอ้ย ลอง เออสบายดีเด้อแม่เด้อ ว่าสิมาถาม บริษัทเกรียงไกรในเพิ่นรับฝากเมื่อไทยบ่เครื่อง
เออจ้ะเป็นเขาบ่อยู่แล้วเจ้าของเขา
โอ้บ่อยู่แล้วบ่
เออเจ้าของเขาเมื่อมื้อนี้ของเขาพักเขาก็บ่อยู่
พักบ่
มื้อนี้ว่าเขาพักวันอาทิตย์
โอ้บริษัทวันอาทิตย์พักเนาะ
เออเขาพักวันอาทิตย์เขาก็เลยบ่มาผู้เขาเฮ็ดข้อยบ่จ้า
โอ้ยเจ็บหัวเด้
สิฝากอิหยัง
สิฝากในกาแฟ สิฝากในกาแฟเมื่อไทยว่าทางเพิ่นอยากได้อะนะ
บ่หลาย
ส่ำนี้บ่หลาย
ก็เขาบ่อยู่ที่มื้ออื่น
อ่าได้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 
จะอยู่บ้านใด
อยู่ห้วยดำ
จะเขามาใหม่เขาวันอาทิตย์วันเสาร์เขาพัก
ได้ แสดงว่าเพิ่นเปิดบริการมาแต่วันจันทร์เนาะ
จันทร์ถึงวันเสาร์
วันจันทร์ถึงวันเสาร์โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์
เออเขาก็อยู่ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เขาก็บ่อยู่ข้อยบ่จัก <laughs> ข้อยบ่
ได้ได้ได้ ได้ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อได้ โอ้ยเนาะ เพิ่นปิดบริการมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ใช้กาแฟมาเรียบร้อย
อ๊บ
จ้าคุณจะมา
ในกาแฟ
มื้อที่จังไห้
<laughs> โดยโดยโดย อ่าโดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อโดยโอ้ยเนาะ แต่ว่า แจ้งบ่ แต่ว่าภารกิจเฮา บ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิโทรหา สิโทรหาไปรษณีย์ก่อน ติดอยู่ติดอยู่ โทรหาพลังงานไปรษณีย์สิถามว่าไปรษณีย์รับฝากบ่ ฮัลโหลสบายดีเอื้อย โดย อ่าน้องขอถามนี่เอื้อย โดยอ่า ไปรษณีย์นะครับฝากเครื่องเมื่อไทยบ่เอื้อย ฮะ ฝากบ่ อ่าตอนนี้เอื้อยอยู่ไสเด้อยู่ห้องการบ่ อ๋อโอ้โดยโดยมื้อนี้เอื้อยอยู่เฮือนบ่ อ่าว่าสิเอาไปฝากอยู่เฮือนเอื้อยเลยเพราะว่ากระเทินได้ถือมา โดยโดยโดยก็ สมมุติเอื้อยไปติดอีหยังก็พอดีเอื้อยส่งมาทาง WhatsApp เลยค่าฝากเท่าใดก็จึงว่ากัน อ๋อ โดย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 มีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะ อ่าบ่ได้ โอเคโอเคเอื้อยขอบใจหลายๆเด้อ โดยโดยโดยเดี๋ยวมื้ออื่นสิเข้าไปหาโดย บ่ได้พี่น้อง <laughs> เอ่อเอื้อยนี่ผู้ที่รับสายเมื่อกี้นี่มันเฮารู้จักกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ตูนเคยไปรับเครื่องอยู่ไปรษณีย์แล้วไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นจื้อเลยแล้วเพิ่นติดตามทีมงานเฮา เพิ่นติดตามช่อง YouTube แล้วเพิ่นฮู้ อ่าเพิ่นติดตามเบิ่งทางทีมงานเฮาไปรับไปเอาหยังเพิ่นก็ฮู้แล้วก็เลยว่ารู้สึกว่ามันสนิทหน่อยนึงกับเพิ่น อ่าทางเอื้อยนี่ โอเคแต่ว่ามื้อนี้โมฆะบ่แม่นโมฆะแม่นแหละโมฆะบ่สำเร็จ บ่แม่นโมฆะแต่ว่าบ่สำเร็จภารกิจแรก สิเอากับในกาแฟ ในกาแฟของน้องบองสิฝากให้ทาง เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทย ถือว่าบ่สำเร็จพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ามื้ออื่น สิเข้ามาฝากมาใหม่พี่น้องบางเทื่อว่ากาแฟนี้ สิไปฝากอยู่เฮือนบ่าวอนงเลยก็มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิกลับไปกลับมามันก็ ยากแน่จักหน่อยมีแต่ไปฝากเฮือนเพิ่นเดี๋ยวมื้ออื่นเข้ามาแล้วก็สิไปฝาก ถ้าบ่ตูนได้เข้ามาก็บ่ตูนสิเข้ามาฝาก เจ้าหน้าที่เลย อ่าก็ไม่ได้ว่าสิ เดินทางต่อพี่น้องไป สิไปหาบ่าวอนงเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่สบายบ่รู้ว่าเพิ่น เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ว่าโอ้ ລົດຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງເລີຍພີ່ນ້ອງລົດຫຼາຍเออโตอ่าเอาบาดนี้มามือกลองเฮาเป็นจังไดเป็นจังได
เออ
เป็นจังได
ก็พอได้เป็น
อ่าสิถามว่ามาเนี่ยมาเนี่ยสิถามว่าน่ะย้อนหยังจึงอยากฝากเครื่องเมื่อไทยฮะ
<laughs> ก็มีผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้บ่
โดย
เพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังน่ะสิกิน
โดยสิกิน
โอ้สิลองอยากอยากกินกาแฟลาวใต้กาแฟสดๆ
สิลองอยาก โดยสิลองอยากกินกาแฟสด
อ่า
น้องก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสิฝากให้
อ่า อืมและน้องในเมื่อว่าเฮามาฝากนี่บ่สำเร็จมื้อนี้แบบสิแหละมันบ่สำเร็จอ่าเพราะว่าวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยอู้ยเนาะอ่าบ่ตูนก็ด้วยความว่าบ่เคยฝากเมื่อไทยและบ่เคยฝากเครื่องบ่ฮู้ว่าวันอาทิตย์เพิ่นปิดแต่ว่าแน่นอนห้องการไปรษณีย์เนี่ยเพิ่นปิดแน่นอนเพราะว่าเป็นห้องการเป็นของรัฐอ่าและแต่ว่าแต่ว่าเกรียงไกรเนี่ยบ่ฮู้ว่าของรัฐหรือว่าของเอกชนแล้วก็ฮุงอรุณมีไสอนุสิทธิ์อันนี้แม่นของเอกชนแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้รับฝากเทื่อแล้วแล้วเมื่อน้องฮู้ว่าเฮาฝากบ่ได้มื้อนี้น้องมีหยังอยากจะบอกกับ
ไปฝากมื้ออื่นก็ได้
เอฟ ซี ที่น้องอยากจะฝากกันบ่ไกลเด้เนาะหลักไหลบ่
ถ้าจะบอกก็คือแบบว่าขอโทษ
ขอโทษ
โดย
อ่าว่าว่าว่าคักๆเบิ่ง
หือแนวใด
น้องมีหยังอยากจะบอกหรืออยากจะฝากบอก เอฟ ซี ผ่านคลิปนี้บ่ในเมื่อว่าเฮาบ่สามารถฝากเครื่องไปให้ได้ในมื้อนี้
โดยจั่งใดน้องก็ขอโทษเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปฝากใหม่
โดยอ่า <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ามื้ออื่นมื้อนี้บ่สำเร็จนะอ่าเกรียงไกรเพิ่นหรือว่าอนุสิทธิ์หรือว่าฮุงอรุณก็เฮาบ่สามารถฝากได้พี่น้องเอ้ยอ่า เลาะ เลาะตั้งแต่พูดละเลาะ ทั่วตลาดเมืองท่าแตงเลยสองคนเฮาเลาะไปเลาะมาบางคนเห็นก็สองสามหอบผลจักพวกนี้เลาะอย่างเด้เนาะ <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้บอตูนกับน้องบองก็บ่มีหยังหลายพี่น้องแต่ว่าสิมาฝากกาแฟแต่ว่า บ่ได้ฝากซ้ำเพราะว่าเพิ่นปิดห้านที่ คือว่าบริษัทที่สามารถฝากแต่ลาวไปไทย เพิ่นปิด อ่าแต่ว่าบริษัทที่ฝากอยู่ในประเทศเพิ่นบ่ได้ปิด <laughs> อ่ามีแต่ บริษัทที่ฝากแต่ลาวเมื่อไทยได้ในประเทศสองบริษัท อันนี้คือเกรียงไกรแล้วก็ ของการไปรษณีย์เนี่ยมันมันสิแม่นบริษัทก็บ่แม่นดอกแต่เป็นของรัฐของหลวงอะนะของ อันนี้ เพิ่นปิดวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นปิดวันวันจันทร์หาวันศุกร์เพิ่นจะเข้าการแล้วเราสามารถไปฝากวันจันทร์มันแต่ว่าอื่นจะไปฝากใหม่พี่น้องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ่ตูนลองบองแล้วก็ แต่ว่าสิขอจบคลิปนี้ก่อนก่อนอื่นหมดต้องขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปของบ่ตูนแล้วก็น้องบองแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดที่แล้วก็ ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ถ้าท่านได้เบิ่งแล้วบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการกำลังเพื่อเป็นการให้กำลังใจ บ่าวตูนเฮ็ดคลิปในต่อไปพี่น้องเนาะ เอามันแต่ว่าเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปเจอกันที่เฮือนบ่าวอนงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวตูนก็มีแนวให้เพิ่นเฮ็ดแน่แต่เพิ่น เฮ็ดได้อะนะ โอเคไป บ๊ายบาย